สลามอะลัยกุม สัมภาษณ์หน่อยครับ
มาลูมาในนามของเทศบาลเมืองนราธิวาสค่ะ โรงเรียนเทศบาลหกถนนถนนโคกเคียนค่ะ วันนี้เราจะเห็นว่าขบวน ทุกอำเภอใช่ไหมคะมาทั้งจังหวัดนราธิวาสของเราเลย
แต่เขาว่ามีช้างกี่เชือกครับ
มีช้าง ยี่สิบเก้า เชือกค่ะ
ยี่สิบเก้าเชือกนะ
ค่ะ มาเดมากุมาลูมา
Ya, terima kasih dah.
อำเภอเมืองแต่ว่าเป็นโรงเรียนเทศบาลค่ะ
โรงเรียนเทศบาล
เทศบาลสี่ค่ะ
เทศบาล
เทศบาลสี่ค่ะ
ครับครับ
คุณครูนะคะ คุณครูสาธนีไกรด้านมาจากโรงเรียนเทศบาลสองค่ะ มาร่วมขบวนเดินขบวนงานของดี ใช่มาเร็วยืนเร็ว มาเร็ว จากช่องไหนคะ
อาจารย์ช่อง Stevens VTG
อ่าค่ะค่ะ ก็จาก จากโรงเรียนเทศบาลในสังกัดเทศบาลก็มาทั้งหมดหกโรงนะคะ มีตั้งแต่ทหนึ่งถึงทหกเลยค่ะ เดี๋ยวเดินชมความสวยของครูเทศบาลนะคะ
ครับครับขอบคุณครับ
จากโรงเรียนเทศบาลหนึ่งค่ะ นางสาวตัสนีม ตัวตีเต้
ชื่ออะไรครับ
ตัสนีมค่ะ
อ๋อ วันนี้ก็เป็นงานของดีเมืองนารานะคะ ก็วันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็อยากจะเชิญชวนให้พี่น้อง ในจังหวัดนราธิวาสนะคะ ร่วมมาชมขบวนพาเหรดสวยๆ งามๆ ค่ะ
ค่ะขอเชิญชวนนะคะมาดูขบวนพาเหรด งานของดีเมืองนราธิวาสนะคะ มากันนะคะ
เป็นคุณครูที่ไหนครับ
โรงเรียนเทศบาลหนึ่งค่ะ
จากโรงเรียนฮิรานุเคราะห์ค่ะที่หาดใหญ่ สวัสดีค่ะ ชื่อจุฑามาเทพงศ์ค่ะนราธิวาส
จากโรงเรียนครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวกนิกาหวังสุขค่ะ
ครับครับ